ไม่ไหวไม่หลุด
ตัดคลัตช์
ติดถึงอ่ะ
เยี่ยม ตัดครึ่งแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าด้านในเป็นอะไร
เนี่ยหายแล้วพอเปลี่ยนเนี่ย
อ๋อ อะไรหายคะ
ไฮดรอลิกอะที่ยกไม่ขึ้นอะ
อ๋อ ตอนนี้ขึ้นแล้ว แต่ตอนนี้เหยียบคลัตช์แล้วเข้าเกียร์ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราตัดคลัตช์กันต่อ ไป สามสิบเก้านะคะ สามที โอ้ สภาพข้างในโอเคอยู่นะ กว่าจะเอาออกมาได้นานเลยนะคะ ว้าว
ดังมาก จะเปลี่ยนดีไหม
อืม
ไหน
เป็นไงคะ
จม
จมเลยเหรอ โอเค
เดี๋ยวเราต้องไปปาด
อันนี้เราต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยไหมเนี่ย
อืม
อย่างเงี้ย พี่โน
โอ้โหไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวเราลองแกะดูด้านในกันนะคะ
ถ้ามันเด้งก็
ปัญหาก็คือเข้าเกียร์ไม่ได้เพราะนี่ พอถอดออกมาแล้วก็ อย่างที่เห็นนะคะ เดี๋ยวเราไปลองแกะด้านในกันนะคะ ว่ามีอะไรเสียหายบ้าง ไปค่ะ ไข่เอาน็อตออกระวังนะคะ เอาอะไรลองไหม
อืม
แน่นตึกเลยนะคะ ระวัง ระวังฟัน
อืม จะใช้ได้ไหมเนี่ย โอ้โห ติด โอ้
โอ้โหเสียอยู่แล้วนะ
ยอด
อ่าฟัน
หนึ่งขอบกระทงเป็น
ไหนคะแผ่นเป็นไงไหนไงเลยคะ
แผ่นยังดีเลยแต่มันเป็นสนิมไหม
ต้องเปลี่ยนไหมคะ
อืมเนี่ยกลางหมดเลย กลัวลื่นนะดิ
ครับ
รัวไหมเนี่ย กินหมดมันไม่เด้งเหรอ มันตายแล้วส่วนตัวเนี้ยเดี๋ยวผมเอาไปให้เขาปาดใหม่ที่มันเป็นสนิมเนี่ยครับ แล้วก็พวกแผ่นคลัตช์อะไรก็ยังดีอยู่ ก็จะมีเปลี่ยนแค่ตัวเนี้ยก็เอาตัวเนี้ยไปทำแค่นั้นแหละครับ บอกกันสนิมมันกินมันตาย ไม่เด้งแล้ว